สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องอภิโรจน์ฮักแพงแบ่งปัน หรืออภิโรจน์คนเมืองดอกบัวนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 17 นะครับผม เมื่อวานนี้วันที่ 16 หลายๆท่านก็อาจจะสมหวัง หลายๆท่านก็ยังไม่สมหวัง ก็งวดหน้ายังมีเสมอครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามา ทักทาย ขอบคุณครับที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาแล้วฝากเข้าใจกดไลค์กดแชร์ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณท่านครับ ช่วงนี้หลายท่านก็ยังกำลังเดินทาง กลับ ไปทำงานนะครับ หลังจากเทศกาลสงกรานต์ของเรา ผ่านไปครับผม ก็ขอบคุณนะครับ งานสงกรานต์ของเรา นะครับ ผ่านไปด้วยดี หลายๆท่านก็มีความสุขนะครับ ปีนี้สงกรานต์ปีนี้ผ่านไปแล้ว เราปีหน้าเราจะมาใหม่ครับ แต่ปีนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้สิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือคำว่าขอบคุณ กับทุกท่านทุกผู้เสื้อครับ ที่ กลับมา ให้กำลังใจกลับมาเยี่ยมชุมชนกลับเข้ามาใน พื้นที่ของเรานะครับ มาท่องเที่ยวผ่านเข้ามานะครับ การเข้ามาในพื้นที่ในชุมชนของบ้านเราในพื้นที่ต่างจังหวัดบางครั้งก็อาจจะ มีบ้างครับ เนื่องจากคนเป็นจำนวนมาก ก็ต้องกราบขออภัยด้วยครับผม ถ้า บางทีเจ้าที่หรือว่า งานบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น หลายๆจุดบริการนะครับ อาจจะบริการท่านไม่ทั่วถึง ดังนั้นก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านทุกผู้เสื้อนะครับ เราเที่ยวให้สนุกครับ อันนั้นเป็นหน้าที่ของผู้มีหน้าที่เนาะ ถ้าเราคนหน้าที่ ท่องเที่ยวก็ท่องเที่ยวไปให้มีความสุข ให้มีความสนุก ขอบคุณครับผม ขอบคุณท่านขอบคุณเสื้อขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เดินทางกลับก็ขอให้มีความสุขนะครับ มีความปลอดภัย ถ้ามีความปลอดภัยแล้วเราจะมีความสุข นะครับผมขอบคุณครับ รู้สึกว่า รถในถนน ช่วงขากลับนี่ก็ หนาแน่นเหลือเกินนะครับผม นะครับ หลายพื้นที่รถติดนะครับ หลายพื้นที่ก็ยัง หลายท่านก็ยังไม่ถึง ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณท่านขอบคุณเสื้อขอบคุณทุก กำลังใจ นะครับผม ขอให้มีความสุขกันครับ เดินทางก็มีความปลอดภัย ปีใหม่ของไทยครับ ปีใหม่ของเรานะครับผม
จำแม่น
ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ก็ขอให้เรามีความสุข
ใจแสนที่แฟนยืน
เดินทางก็ขอให้มีความสุข เห็นใจครับ ทั้งร้อน ทั้งรถติด
งามละหง
ต้องใช้เวลาครับผม ใจเท่านั้นครับคือจะให้ชนะได้คือใจ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามากดติดตามขอบคุณครับที่เข้ามาทักทายขอบคุณนะครับ ทุกท่านทุกคนครับ ขอให้มีความสุขนะครับผมครับเข้ามาห้องนี้แล้วขอให้คุณมั่งมีสีสุขรุ่งโรจน์รุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีปีใหม่ทุกท่านทุกคนครับขอให้มีความสุขกับการเริ่มต้นทำงานวันใหม่นะครับผมขอบคุณครับผมวันนี้สวัสดีครับผม